ทะดามนี่นะคะคือ finish look ของวันนี้นะคะ นี่คือลุคแรกนะคะ เป็นโทนชมพู วันนี้นะคะเราจะใช้ทะดาม item ใหม่ค่ะ เป็นศรีจันทร์ซองแดงนะคะ ใช้ทั้งรองพื้น แล้วก็แป้งนะคะ เพราะว่าดูรีวิวของหลายๆ คนมาเขาบอกว่าปกปิดอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ เราจะมาลองกันเองนะคะ เนื่องจากว่ากุ้งนะคะเป็นคนนี่เลย มีรอยสิวนะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ไม่เคยปกปิดเลย ใช้ไม่เป็นนะคะ เราจะมาลองดูว่าตัวนี้จะใช้ได้ดีหรือเปล่า แล้วก็วันนี้นะคะ เราไปตั้งห้าคาเฟ่นะคะ ห้าที่ที่เราจะไปถ่ายรูป จะรอดไหม เพราะว่าอากาศบ้านเรานั้น วันนี้เหมือนจะมีฝน จะมีแดด โอ้โห ใส่แมสอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มันเป็นยังไง ตัวแรกของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรองพื้นศรีจันทร์นะคะ จะเป็น เบอร์หนึ่งสองศูนย์สีเบจนะคะ ซึ่งตามหาหลายเซเว่นมาก เจอแต่สีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันเลยแกะตึง ที่จริงเป็นคนชอบแพ็กเกจจิ้งสีนี้นะ มาดูเนื้อกันก่อนนะคะ นี่นะคะคือเนื้อรองพื้นวันนี้เราจะใช้ฟองน้ำลงนะคะ มาดู งานด้านนี้ก่อนเลย ด้านที่เรามี รอย นี่นะคะคือผิวหน้าลงรอบแรกนะคะ รู้สึกว่าผิวสวยขึ้นเลยแหละ แล้วก็ยังดูเป็นผิวอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าหนาเตอะนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาลงรอบที่สองพวกตามรอยแล้วก็ใต้ตานะคะ นี่นะคะคือ finish ที่ได้สวยจริงไม่จกตาเลย เหมือนแบบว่าตื่นมาฉันก็เป็นผิวแบบนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอไปแต่ง ให้เรียบร้อยกันนะคะ แล้วก็จะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะติดทนอยู่แบบนี้ทั้งวันหรือเปล่า แล้วก็จะมันแค่ทั้งเอ่อระหว่างวันหรือว่ามันเยิ้มระหว่างวันหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตไปแต่งต่อก่อนนะ กับ ผิว ตอนนี้ชอบมากเลย ไปดูผิวใกล้ๆนะคะ นี่คือ finish ที่ได้นะคะ ตอนนี้เราแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลงแป้งกันก่อนนะ แป้งตัวนี้เลยทรามตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบแปดบาทนะคะ มาดูกัน ว่ากระปุกเป็นยังไงนะคะ ก็สีเป็นยังไง สีจะขาวกว่าเราหรือเปล่า ทราม ชา ว้าว น่ารักนะคะ อาจเป็นเพราะว่าเราชอบสีนี้ เปิดมาทรึม ว้าว ไม่น่าเชื่อว่ามีกระจกด้วยนะ แล้วก็พับอันน้อย ซึ่งไม่น่าจะใช้ วันนี้เราจะใช้ ทาดา ใช้แป้งลงนะคะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย นี่นะคะคือครึ่งหน้าที่ลงแป้งและไม่ได้ลงแป้งนะคะ ก็จะมีความแมทขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ยังเป็นงานผิวอยู่ไม่ได้โบ๊ะแล้วก็หนานะ แล้วก็สีคือสีเดียวกับรองพื้นเลย หน้าเราก็จะไม่ลอยแล้ว นี่นะคะคือ finish ที่ได้ เดี๋ยวเราจะไป contour แล้วก็ทาปากนะคะ พร้อมกับทรงผม เดี๋ยวมาให้ดูลุคที่เสร็จสมบูรณ์กันเลย นี่นะคะคือ finish look ของวันนี้นะคะ นี่คือลุคแรกนะคะ เป็นโทนชมพู นะ เดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้เราจะ เยิ้มหรือว่าเราจะรอดนะคะ เดี๋ยวให้ดูผิวใกล้ๆนะ นี่นะคะคือของที่เราจะแบกไปนะคะ นี่คือเสื้อผ้าที่เราจะไปเปลี่ยนนั่นเอง แล้วก็กระเป๋าใบหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม้กันสั่นนะคะ เพื่อไปถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ
ที่แรกของเรานะคะคือ Miu Toast House นะคะ ร้านคาเฟ่ที่เป็นขนมปังมาจากเกาหลีนะคะ สาขาแรกของประเทศไทยเลย ถ้าใครสนใจจะไปนะคะ เข้ามาดูคลิปของกุ๊กก่อนก็ได้นะคะ ที่สองของเราก็คือเซ็นทรัลแอมบาสซีนะคะ มาถ่ายรูปเล่นได้เลยค่ะ feel เหมือนเกาหลีเลยนะ และต่อมานะคะเรามากินปิ้งย่างเกาหลีค่ะ ที่โคเรียทาวน์นะคะ เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีแท้ๆเลยค่ะ เจ้าของเป็นคนเกาหลีเลยนะคะ ถ้าสนใจดูรายละเอียดนะคะ มีคลิปที่เราถ่ายไว้ด้วย เข้าไปคลิกดูได้นะคะ และที่สุดท้ายของเราก็คือทิกชูก้าค่ะ rooftop bar นะคะ เป็น rooftop ที่ตอนนี้กำลังดังใน TikTok มากๆเลยค่ะ ใครอยากดูนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ กุ๊กเก็บบรรยากาศบางส่วนมาฝากด้วยค่ะ
ทะดามกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ นี่คือหน้าของเรา หลังจากที่เราไปผจญภัยกันมาทั้งวันนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ สิบโมงเช้านะคะ และนี่ก็ร้องไห้ด้วย มาคาราก็เลอะไปเรียบร้อยแล้ว หน้านะคะ ก็จะมีความมัน แล้วก็รองพื้นนะคะ ตามจุดด่างดำ ตามคางที่เราใส่แมส แล้วก็จมูกนะคะ ก็จะมีรองพื้นที่หลุดไปนะคะ แต่ถ้าดู ไกลๆแบบนี้นะ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็ยังโอเค แต่ถ้าซูมใกล้ๆ วันนี้นะคะ ยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะ แล้วก็ไปหลายคาเฟ่ เจอทั้งลม ทั้งแดด แล้วก็ฝนตกด้วยนะวันนี้ แล้วก็ใส่แมส เดินหายใจเหนื่อย เผชิญ เผชิญหลาย
ปัญหาหลายวิกฤตมากเลยนะคะ จนมาถึงบ้านนี่ร่างเหมือนจะพังเลยนะคะ นี่นะคะคือผลลัพธ์ที่ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้ามีอะไรที่ ซื้อมาใหม่หรือว่ามีอะไรที่อยากให้ลองนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะ ถ้าทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย